สวัสดีครับทุกคนครับ มาดู การเก็บเกี่ยวครับ นี้เขาปล่อยข้าวลงแล้วครับ ที่นี่ประเทศไต้หวันครับผม นี่คือบรรยากาศนะครับ เอาเกี่ยวแปลงนี้นะครับ เต็มแล้วเต็มแล้วนะครับ การเกี่ยวข้าวที่ไต้หวันนะครับผม คล้ายกับบ้านเรานะครับคล้ายกับบ้านเรา เต็มแล้วเต็มแล้วนะครับ ช่วงนี้เขาปล่อยข้าวลงนะครับปล่อยข้าวลง เดี๋ยวจะเกี่ยวต่อนะครับ ยาวไปครับผม ไปแล้ว ที่นี่ประเทศไต้หวันนะครับที่นี่ประเทศไต้หวันนะครับการเกษตรที่ไต้หวันถือว่า สุดยอดมากๆสุดยอดมากๆครับ เก็บภาพ บรรยากาศที่ประเทศไต้หวันมาให้พี่ๆน้องๆได้ดูกันครับ มาแล้วมาแล้ว รถไม่ใหญ่นะครับแต่ว่าประสิทธิภาพถือว่าสุดยอดมากนะครับ ใช้เวลาไม่นานครับแป๊บเดียว เนื้อที่ก็น่าจะประมาณ1 ไร่บ้านเราน่าจะ1 ไร่บ้านเราได้นะครับ โอ้นกเยอะมากครับ เห็นนกไหมครับ นกฝูงใหญ่เลยครับ ใช้เวลาแป๊บเดียวครับ1 ไร่ได้ รถใหญ่1 คันรถนี่โอ้ถือว่าข้าวนี่เยอะมากๆนะครับไม่ธรรมดาเลยนะครับเนี่ย เวลาแป๊บเดียวครับ อีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียว ใช้เวลาถ้าเกี่ยวจริงๆไม่ถึง10 นาทีนะครับเนี่ย โอ้เร็วมาก โอ้นกเยอะมากครับ สุดยอดจริงครับรถ อีกฝั่งหนึ่งกำลังปักดำครับ ฝั่งนี้เกี่ยวข้าวแล้ว โอ้โห สุดยอดจริงๆครับ สุดยอดมาก อีกด้านหนึ่งกำลังดำนา แต่อีกฝั่งนี้เกี่ยวข้าวแล้ว โอ้ สุดยอดจริงๆครับ ระบบน้ำ ระบบประปา การทำนาที่ประเทศไต้หวันนะครับ อ้าว อีกนิดเดียวครับ อีกนิดเดียว จบข่าวแล้วนะครับ แป๊บเดียว สุดยอดจริง จบภารกิจครับ ก็ปล่อยลงครับ ปล่อยลงที่รถ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ